ถ้าเรายังทำงานอยู่ทุกวัน แต่หนี้สินมันก็ยังมีอยู่ไม่หายไปไหน แถมยังมีหนี้เพิ่มโดยที่เราไม่รู้ตัว เราต้องกลับมาดูตัวเราเอง และถามตัวเองก่อนว่า พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเป็นอย่างไร เพราะมันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมการใช้เงินของเราด้วย เมื่อเรารู้ตัวเองดีแล้ว สิ่งที่จะต้องทำนั่นก็คือ การปรับพฤติกรรมตัวเอง แต่จะทำยังไงให้ชีวิตของเราดีขึ้น และหนี้สินของเราลดลง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บเก๋ด้วยนะคะ วันนี้กิ๊บเก๋จะมาเซฮายเกี่ยวกับการใช้ชีวิตยังไง ให้รอดกับสภาพเศรษฐกิจที่กำลังดิ่งลงเหวแบบนี้ หลายคนมีหนี้สินที่เกิดจากความจำเป็น หรือว่าอาจจะเกิดจากภาวะจำยอม หรือว่าเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง หรือว่าบางคนอาจจะเกิดจากความเครียด แต่พอเห็นยอดหนี้เพิ่มขึ้นมา คุณอาจจะเครียดมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ แต่ก็อย่ามัวจมปลักอยู่กับอดีต และคิดถึงความผิดพลาดในการใช้เงินของคุณนะคะ เราควรจะมาสลัดความคิด แล้วมาเริ่มวางแผนการใช้ชีวิตของคุณในปัจจุบันกันดีกว่าค่ะ ให้เรามองไปที่อนาคตข้างหน้า เพราะถ้าหากคุณยังมีหนี้สิน สิ่งแรกที่ต้องค่อยๆทำนั่นก็คือ การปลดหนี้ของเราไปเรื่อยๆ เราไม่ควรหนีหนี้ เพราะว่ามันไม่มีทางหนีพ้นค่ะ ยังไงหนี้มันก็เหมือนเป็นเงาตามตัวของเรา แต่ถ้าคุณจะหนี คุณก็ต้องหนีไปตลอดชีวิต ซึ่งนั่นมันก็จะเป็นการบั่นทอนสภาพจิตใจของคุณ จนไม่อยากจะทำอะไรต่อไปถูกไหมคะ เราลองมาฟัง สิบสอง วิธี ที่กิ๊บเก๋คิดว่ามันอาจจะทำให้คุณช่วยปลดหนี้เก่า และไม่สร้างหนี้ใหม่ และสามารถใช้ชีวิตให้รอดได้จากวิกฤตของทุกวันนี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่วิธีที่หนึ่ง การวางแผนชีวิตเท่ากับการวางแผนการเงิน การวางแผนชีวิตและการเงินเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำควบคู่กัน เมื่อคุณมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน เช่นถ้าคุณอยากจะซื้อบ้าน หรือว่าอยากจะเกษียณอย่างสบายใจ คุณก็ต้องวางแผนการเงินให้สอดคล้องกับเป้าหมายนั้นนะคะ คุณจะต้องตั้งงบประมาณของคุณ ตั้งการใช้เงินของคุณในรายเดือน และจัดการหนี้สินของคุณ และที่สำคัญนั่นก็คือการออมเงินค่ะ ซึ่งกิ๊บเก๋ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการออมเงินไว้ คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปดูคลิปของกิ๊บเก๋ได้นะคะ การออมเงินนั้นจะช่วยทำให้ชีวิตบั้นปลายของคุณมีอนาคตที่สงบสุข ไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป อย่างเช่น ถ้าคุณออมเงินเพื่อที่จะต้องการซื้อบ้านภายในอีก ห้า ปี คุณก็ต้องวางแผนการออมเพื่อการซื้อบ้าน ซึ่งการวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของสถานะการเงินของคุณ และคุณก็จะรู้ว่าควรจัดการเงินของคุณอย่างไร เพื่อไม่ให้คุณใช้จ่ายเกินตัว และไปให้ถึงเป้าหมายของคุณ และที่สำคัญ หากคุณมีหนี้สิน คุณก็จำเป็นจะต้องวางแผนเพื่อปลดหนี้สินของคุณ การลดหนี้สินมันก็จะเป็นการช่วยเพิ่มความมั่งคั่ง การมีอิสรภาพทางการเงินของคุณในอนาคตได้ค่ะ การวางแผนปลดหนี้ที่ดี เราต้องมาดูว่าหนี้ไหนเป็นหนี้ที่ร้อน เป็นหนี้ที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายก่อน เป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยที่สูงกว่า ซึ่งการวางแผนในการปลดหนี้จะทำให้คุณสามารถจ่ายหนี้ได้อย่างมีระบบ ปลดหนี้ไปได้ทีละอย่าง และสามารถสร้างทรัพย์สินเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต หากคุณมีบัตรเครดิตหลายใบ คุณก็ค่อยๆปลดหนี้บัตรเครดิตออกไปทีละใบ แล้วก็เลิกใช้บัตรเครดิตในจำนวนหลายๆใบ อาจจะเลือกใช้ในคราวที่จำเป็น ที่จำเป็นจะต้องใช้บัตรเครดิตไปก่อน แล้วก็วางแผนการใช้บัตรดีๆ มีวินัยในการใช้บัตรเครดิต หรือการผ่อนของใช้ทีละอย่าง ไม่ควรผ่อนของพร้อมกัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นการลดภาระดอกเบี้ย และทำให้คุณเริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีเงินออม แล้วก็เริ่มปลดหนี้ของคุณได้ค่ะ ต่อมาวิธีที่สอง อดใจให้ไหว การอดใจให้ไหวก็หมายถึงการหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเงินกับสิ่งที่เราไม่จำเป็น กิ๊บเก๋ก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นการที่เราอยากจะซื้อของที่เราอยากได้ แต่เรามาดูแล้วของชิ้นนั้นมันยังไม่มีความจำเป็น หรือเรากำลังใช้อยู่ ของนั้นยังไม่หมดคุณภาพ ยังไม่หมดอายุ แล้วเรายังมีเหลือใช้ นั่นก็คือความไม่จำเป็น เป็นของฟุ่มเฟือยหรือไม่ คุณเท่านั้นที่จะตอบได้ ซึ่งในทางการตลาดนะคะ เขาก็จะมีการโปรโมชั่น มีการลดราคา มีการใช้ของแถม หรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการล่อตาล่อใจให้เราไปซื้อของ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ในชั้นเก็บของของเราสิ่งนั้นมันก็ยังมีอยู่ถูกต้องไหมคะ ให้เราลองทบทวนตัวเองว่าสิ่งนั้นมันจำเป็นหรือไม่ และให้ลองคิดดูว่าภายในอีกหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ของสิ่งนั้นมันจะหมดไปแล้วหรือยัง และให้ตัดสินใจดีๆ อดใจให้ไหว ให้มองดูว่าถ้าอีกนิดเดียวก็จะหมด นั่นก็คือความจำเป็นที่เราจะต้องซื้อมาใช้ แต่ถ้ามันยังมีเหลือเฟือในบ้านเรา หรือมันยังไม่มีความจำเป็น ก็ให้อดใจไว้ก่อน เพราะในชีวิตของเรา สิ่งที่มันจำเป็นที่เราจะต้องใช้จ่าย มันยังมีอยู่รอบตัวเรา การที่เราอดทนอดใจให้เราไม่ซื้อสินค้าเหล่านั้นได้ มันก็จะเป็นการช่วยลดปัญหาในการสร้างหนี้สินของเราได้ค่ะ ต่อมาวิธีที่สาม ประหยัดทุกเรื่องไม่ได้ แม้ว่าการประหยัดเงินนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งในการที่เราจะประหยัดเกินไป มันอาจจะทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นในระยะยาวก็ได้นะคะ บางครั้งการประหยัดเกินไปอาจจะทำให้เราเสียหายได้มากกว่า เช่น การเลือกซื้อสินค้าราคาถูก แต่ไม่มีคุณภาพ มันก็จึงจำเป็นที่จะต้องซื้อบ่อยๆ แทนที่เราจะเลือกสินค้าที่มีคุณภาพดี แต่มันอาจจะมีราคาที่แพงกว่าเล็กน้อย แต่อายุการใช้งานของมัน มีการใช้งานที่ยาวนาน มันก็จะเกิดความคุ้มค่า ไม่จำเป็นจะต้องประหยัดนะคะ และวิธีในการใช้งานอย่างคุ้มค่านั้น มันก็ถือว่าเป็นการประหยัดอย่างชาญฉลาด ที่เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อของซ้ำๆบ่อยๆค่ะ กิ๊บเก๋ก็จะขอยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับผู้หญิงนะคะ อย่างเช่นการซื้อรองเท้า รองเท้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะเราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันถูกต้องไหมคะ แต่รองเท้านั้นบางคนอาจจะไปมองที่ราคามากกว่าคุณภาพของรองเท้า เพราะรองเท้าที่มีคุณภาพดี ราคาของมันก็ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยค่ะ ดังนั้นบางคนจึงเลือกที่จะมองราคาที่ต่ำ ดีไซน์เก๋ๆ ราคาถูก แต่ว่าคุณภาพของมันก็จะต่ำลงไปด้วย แต่ถ้าลองสังเกตดีๆ และลองเลือกซื้อรองเท้าที่มีคุณภาพดี และอาจมีราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อย แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ ว่ารองเท้านั้นมันสามารถอยู่กับเท้าของเรา และสามารถพาเราไปไหนต่อไหนได้ โดยที่ไม่เจ็บเท้า ไม่ขาดง่าย ไม่กัดเราด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราไม่สิ้นเปลืองในการซื้อใหม่ แล้วยังถนอมเท้าของเราไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องมาดูแลสุขภาพเท้าของเราด้วยค่ะ ต่อมาวิธีที่สี่ ความจำเป็นมากกว่าความต้องการ การแยกแยะระหว่างความจำเป็นและความต้องการ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการจัดการการเงินของเรานะคะ ความจำเป็นมันเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยสี่ อาหาร ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย แต่สิ่งที่ต้องการมันมักจะเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยถูกต้องไหมคะ สิ่งที่ฟุ่มเฟือยก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าตามแฟชั่น กระเป๋ารองเท้า หรือการตามเทรนด์ต่างๆของเรา ซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดความฟุ่มเฟือย และเกิดภาวะหนี้สินของเราเพิ่มขึ้น การให้ความสำคัญกับความจำเป็น จะช่วยให้คุณใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการเป็นหนี้ ดังนั้นให้แยกแยะระหว่างสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่ต้องการ เพื่อป้องกันการใช้เงินเกินตัวของเรานะคะ ให้จัดลำดับความสำคัญและการใช้จ่ายตามสิ่งที่มีความจำเป็นให้มากกว่าความต้องการก่อนนะคะ และหากคุณต้องการอะไรก็ให้อดใจไว้ แล้วก็ให้วางแผนทางการเงินให้ดี มันก็จะช่วยให้คุณไม่เป็นหนี้เพิ่มขึ้น และยังสามารถออมเงิน เก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตได้ด้วยนะคะ ต่อมาวิธีที่ห้า ไม่ต้องคิดเยอะ ในบางครั้งนะคะ คนเราก็คิดมากจนเกินไป วิเคราะห์อะไรหลายๆอย่างมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้เกิดความเครียด อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าในการตัดสินใจ จะส่งผลไปถึงสุขภาพจิตใจของเราด้วยนะคะ ซึ่งในการตัดสินใจทางการเงิน ในบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปคิดซับซ้อนมากค่ะ อย่างเช่น หากเรามีความตั้งใจที่จะออมเงินทุกเดือน เราก็ไม่จำเป็นต้องคิดมากว่าเราจะมีเงินพอใช้ไหม เพราะความตั้งใจของเราถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะ เริ่มออมได้ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ถ้าคุณผู้ฟังยังตัดสินใจไม่ได้ หลังจากฟังคลิปของกิ๊บเก๋แล้วนะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถเริ่มออมได้ทันทีเลยค่ะ ตั้งใจออมเท่าไหร่ ให้ดูเงินเดือนของเรา ดูรายได้ของเรา ไม่จำเป็นจะต้องออมเยอะ แต่แค่ออมให้สม่ำเสมอ คุณผู้ฟังก็จะเริ่มมีเงินเก็บขึ้นมา โดยไม่ต้องคิดมากอีกต่อไปค่ะ หากสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราตัดสินใจ มันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรา ช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ขอให้คุณผู้ฟังตั้งใจแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะคะ ต่อมาวิธีที่หก ซื้อบ้าง ทำเองบ้าง ในวิธีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้หลายๆคนอาจจะเลือกวิธีการทำอาหารกินเองมากกว่าการไปซื้อข้างนอก แต่การรู้จักเลือกซื้อหรือทำเอง มันก็เป็นสิ่งที่สามารถประหยัดได้ในบางครั้ง และในบางอย่างเราจำเป็นที่จะต้องซื้อ หรือจำเป็นที่จะต้องจ้างให้ช่างเขามาเป็นคนทำ แต่บางอย่างเราก็สามารถทำเองได้ อย่างเช่นการเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ เป็นวิธีการเปลี่ยนง่ายๆ เราอาจจะลดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างที่มาเปลี่ยนหลอดไฟ โดยที่เราไปซื้อหลอดไฟมาเอง แล้วก็ทำการเปลี่ยนเองได้ แต่ในบางอย่างเราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อ หรือจำเป็นที่จะต้องไปจ้างช่างมา แต่กิ๊บเก๋ก็อยากจะบอกนะคะ ในวิธีการซื้อหรือวิธีการจ้างนั้น บางครั้งเราก็ต้องดูด้วย ไม่ใช่เน้นเรื่องความประหยัดเหมือนวิธีก่อนหน้านี้นะคะ บางเรื่องเราก็ต้องคิดให้ดีว่า ถ้าเราจ้างช่างที่มีคุณภาพดี มีงานฝีมือที่ดี เราก็จะได้งานที่ออกมาดี แต่ถ้าเราจ้างช่างที่มีคุณภาพต่ำ งานที่ออกมามันอาจจะต้องมีการแก้ไข และอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ และในบางอย่าง หากเราทำเองได้ เราก็จะรู้สึกมีความภูมิใจ และก็รู้สึกว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้เยอะกว่าที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ และที่สำคัญก็จะช่วยเซฟเงินในกระเป๋าของเราด้วยค่ะ ต่อมาวิธีที่เจ็ด ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม หากเราไม่มีความคาดหวังในสิ่งนั้นมากเกินไป เวลาที่เกิดความล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จ มันก็จะช่วยลดความเครียดและความกดดันของเราลงมาได้ อย่างเช่นเวลาคุณผู้ฟังต้องการที่จะลงทุนทำร้านขายของ หรือลงทุนในหุ้น หรือในกองทุนใดๆก็ตามนะคะ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเรา แต่ในบางครั้ง เศรษฐกิจที่มีความผันผวนแบบนี้ สิ่งที่เป็นไปได้ มันก็คือการขาดทุน การไม่เป็นไปตามที่หวัง การเก็งกำไรไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ แต่หากเราไม่คาดหวัง เรารู้ว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สิ่งที่เราควรจะต้องมีคือการทำใจยอมรับ และก็ต้องสู้ต่อไป ไม่ยอมหมดหวัง ไม่ผิดหวัง และไม่ต้องเครียด มันก็จะทำให้เราไม่เสียสุขภาพ และมีแรงที่จะหารายได้ของเราได้ต่อไปด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังมีรายได้ที่จำกัด และยังมีหนี้สิน กิ๊บเก๋ขอแนะนำในความเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋นะคะ เราไม่ควรที่จะไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน หากสิ่งที่เราลงทุนนั้น มันเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงมากๆ เพราะนอกจากจะเป็นการสร้างหนี้เพิ่มแล้ว คุณผู้ฟังอาจจะมีความคาดหวังมากจนเกินไป สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ การหาคุณค่าของตัวเอง และรู้ว่าเราสามารถเอาคุณค่าของตัวเรานั้นไปลงทุนหารายได้เพิ่มเติมได้หรือไม่ หากเราไม่มี เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุด รายได้ก็จะเป็นรายได้หลักของเรา และค่อยๆปลดหนี้ไป ไม่สร้างหนี้เพิ่ม ไม่ก่อหนี้ใหม่นะคะ ต่อมาวิธีที่แปด รายได้หลายทาง การมีรายได้จากหลายแหล่งจะช่วยกระจายความเสี่ยงและเพิ่มความมั่นคงให้กับทางการเงินของคุณผู้ฟัง ช่วยเพิ่มโอกาสในการปลดหนี้และสร้างความมั่งคั่งให้เพิ่มขึ้นได้ ซึ่งการมีรายได้หลายทางนั้น สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนั่นก็คือ สิ่งที่คุณผู้ฟังชอบและถนัดที่สุด และสามารถที่จะทำรายได้นั้นได้ ถามตัวเองว่าเรามีกำลังพอไหม เรามีใจพอไหม เรากล้าที่จะเพิ่มทำรายได้นั้นได้ไหม วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีไฟให้กับตัวเอง แต่ถ้าคุณผู้ฟังหมดไฟ ให้ลองมองหนี้ที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็หันมาดูตัวเองว่าเรายังสามารถทำอะไรได้อีกหรือไม่ ค่อยๆเริ่มจากรายได้ที่เราคิดว่าเราสามารถหาเพิ่มได้ ให้เริ่มจากสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราทำได้ดี หากคุณผู้ฟังเป็นคนที่ทำอาหารอร่อย ชอบทำอาหาร ก็อาจจะหารายได้เพิ่ม โดยการเปิดเป็นรับออเดอร์ในการทำอาหารขาย ตามห้องเช่า ตามคอนโด หรือไปแปะขายเป็น พรีออเดอร์ เพื่อรับลูกค้า ซึ่งช่วงแรกๆ การหารายได้เสริมนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนอะไรมากนะคะ ให้ลงทุนกับตัวเราเองก่อน และค่อยๆขยับขยายธุรกิจของเรา แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมรายได้หลักของเราด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องทำธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ให้เราทำธุรกิจที่เราทำได้ ทำแล้วมีความสุข ค่อยๆเพิ่มรายได้ไปทีละอย่าง ค่อยๆลดหนี้ของเรา ปลดหนี้ของเราไป แล้วก็ให้ทำอย่างมีความสุขด้วยนะคะ สุขภาพจิตของเราก็จะได้ดีด้วย และความเหนื่อยของเรามันก็จะตอบแทนด้วยเงินที่ได้มาค่ะ ต่อมาวิธีที่เก้า พัฒนาตัวเอง เรียนรู้ตลอดเวลา ในการลงทุนของเรานั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ การลงทุนกับตัวเราเองค่ะ เป็นการลงทุนในความรู้ การเพิ่มทักษะของตัวเรา เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูง เพราะมันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต ซึ่งการเรียนรู้ต่างๆนั้น มันไม่ได้มีกำหนดอายุ มันไม่ได้บอกว่าหากเราอายุ สี่สิบ แล้ว หรืออายุ ห้าสิบ แล้ว เราจะไม่สามารถเรียนรู้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเราเอง สามารถศึกษาหาข้อมูลได้ เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ การพัฒนาตัวเองนั้น นอกจากจะเป็นการหารายได้ของเราได้แล้ว มันก็จะเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ คุณผู้ฟังหาสิ่งที่ชอบ หาสิ่งที่ใช่ และสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้กับตัวเรา พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพิ่มความสามารถของเรา มันก็จะเป็นการช่วยลดหนี้สิน เพิ่มรายได้ สร้างความมั่งคั่ง แน่นอนว่าโอกาสนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณผู้ฟังเองนะคะ ที่จะเดินเข้าไปหาโอกาสนี้ได้เมื่อไหร่ หากคิดได้แล้วตัดสินใจได้แล้ว ไม่ต้องรอเวลานะคะ การพัฒนาตัวเองนั้นมีอยู่ได้รอบตัวเราเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อมาวิธีที่สิบ เริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้ การออมเงินเป็นรากฐานที่สำคัญของความมั่นคงทางการเงิน เริ่มต้นด้วยการเก็บเงินออมส่วนหนึ่งจากรายได้ของเรา ไม่จำเป็นจะต้องเก็บออมในจำนวนเงินที่มาก ในกูรูหลายๆท่านอาจจะบอกว่าให้ออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เรามี หรือให้ออมตามสัดส่วน แบ่งเป็นเก็บเงินออม เงินสำรองฉุกเฉิน เงินไว้ใช้จ่ายประจำ เงินไว้สำหรับการใช้หนี้ แต่ไม่ว่าวิธีอะไรก็ตาม คุณจำเป็นจะต้องออมเงินไว้ กิ๊บเก๋ก็จะขอแนะนำเทคนิคในการเริ่มออมเงินในช่วงแรก หากคุณคิดว่ารายได้ของคุณนั้นไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวัน คุณลองเริ่มเก็บออมเงิน วันละบาท หรือวันละสิบบาท แต่ขอให้คุณทำการออมเงินหรือหยอดเงินนั้นไปทุกๆวัน เป็นการเริ่มเก็บออม ซึ่งการออมเงินนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือวินัยในการออมค่ะ ความสม่ำเสมอ ความมีวินัยจะช่วยให้การออมเงินของคุณนั้นบรรลุเป้าหมายได้ คุณอาจจะแบ่งเป็นกองๆก็ได้ค่ะว่า กองนี้ออมสำหรับใช้หนี้ของเดือนนี้ กองนี้ออมสำหรับการผ่อนบ้าน กองนี้ออมไว้สำหรับการผ่อนรถ กองนี้ออมไว้สำหรับการใช้หนี้บัตรเครดิต แล้วคุณก็ค่อยๆหยอด คุณอาจจะเริ่มหยอดกี่บาทก็ได้ หากไม่ได้จริงๆ หยอดวันละบาท แต่เป็นการหยอดทุกวัน แล้วคุณก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของคุณ วันไหนหากมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีรายได้พิเศษขึ้นมา ก็อาจจะออมใส่เยอะหน่อย วันไหนหากไม่มีรายได้ หรือเงินไม่พอใช้จริงๆ ก็ให้บอกกับตัวเองว่า วันนี้ขอผัดไปก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้หรือถ้าหากมีรายได้เข้ามา ฉันจะออมชดเชยให้ บอกกับตัวเองค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปบอกกับใคร เพราะเราจะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเราเอง สร้างความสำเร็จให้กับตัวเราเอง สร้างความอยู่รอดให้กับตัวเราเอง เราจะต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ ต่อมาวิธีที่สิบเอ็ด รักษาสุขภาพกาย รักษาสุขภาพใจ การมีสุขภาพที่ดีนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญในการใช้ชีวิตของเราค่ะ ช่วงหนึ่งกิ๊บเก๋เคยมีการป่วย จนทำให้กิ๊บเก๋ไม่สามารถทำงานได้ ทำให้กิ๊บเก๋ไม่สามารถมาคิดงานได้ ซึ่งมันก็ทำให้รายได้ของกิ๊บเก๋นั้นหายไป และนี่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการหารายได้ของเรา เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เพราะนอกจากรายได้จะหดหายไปแล้ว เรายังต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ดูแลสภาพร่างกายของเราด้วย และถ้าหากเรามีความเครียด มีสุขภาพจิตที่แย่ เราก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ เราก็ไม่สามารถออกไปทำมาหากินได้ นั่นก็จะทำให้รายได้ของเราหดหายไป ดังนั้นสิ่งที่สำคัญกับตัวเราอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการทำสุขภาพกาย สุขภาพจิตใจของเราให้ดี ให้สมบูรณ์แข็งแรง สิ่งที่ทำให้สุขภาพกายใจของเราดี นั่นก็คือการออกกำลังกาย การทำจิตใจให้แข็งแรง รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็ตาม ให้รับมือด้วยความคิดที่ยอมรับความจริง บางอย่างถ้าควบคุมได้ เราก็สามารถจัดการได้ แต่ถ้าอะไรที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุม เราอย่าเอาความเครียดไปใส่มัน เพราะมันจะทำให้เราสุขภาพทางใจของเราลดลง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี และถ้าหากหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้ ก็ให้ดูแลตัวเองดีๆ รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจของเราให้ดีไว้นะคะ และวิธีที่ สิบสอง วิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้คุณผู้ฟังรอดพ้นจากวิกฤตได้ แต่ต้องเริ่มได้ด้วยตัวคุณผู้ฟังเองค่ะ นั่นก็คือมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะการมีความเชื่อมั่นในตัวเองนั้น จะช่วยให้คุณผู้ฟังมีความกล้าในการตัดสินใจ และสามารถรับมือกับวิกฤตนั้นได้อย่างมั่นใจ มีความเข้มแข็งในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเราเอง ว่าสิ่งที่เราทำนั้น เราทำได้อย่างสุดฝีมือของเราแล้ว และกล้ายอมรับในผลของการตัดสินใจของเราอย่างมีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่มี สิ่งไหนที่เข้ามา เราสามารถก้าวข้ามและสามารถท้าทายอุปสรรคนั้นได้ ด้วยความมั่นใจของคุณผู้ฟังเอง หากการตัดสินใจนั้นเกิดความผิดพลาด ก็ให้ยอมรับความจริงและเผชิญกับวิกฤตนั้นด้วยความมั่นใจ หากคุณผู้ฟังมีความมั่นใจแล้ว ปัญหาและวิกฤตนั้นมันก็จะมีทางออกที่สามารถทำให้เราก้าวข้ามมันไปให้ได้ค่ะ อย่างที่เก๋ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะคะ หนี้สินบางอย่างมันก็เกิดจากความจำเป็น และอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะทำให้เรามีหนี้สินขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว หากเรามีความมั่นใจในสิ่งที่ถูกต้อง และรู้ว่าสิ่งนั้นมีความจำเป็นจริงๆ เราก็ต้องกล้าที่จะเผชิญกับวิกฤตในการจัดการหนี้สิน และลองใช้ทั้ง สิบสอง วิธีนี้ในการบริหารจัดการหนี้สินของเรา อย่างน้อยมันก็จะช่วยให้เราลดปัญหาของการเพิ่มหนี้สินของเราได้ หนี้ของเราก็จะถูกปลดไปทีละอย่างทีละอย่าง และขอให้คุณผู้ฟังสามารถจัดการหนี้สินของคุณผู้ฟังให้ผ่านไปได้ในวิกฤตแบบนี้นะคะ และทั้ง สิบสอง วิธีนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋ที่หยิบมาเซฮายกันค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีวิธีการใช้ชีวิตยังไงให้อยู่รอด สามารถมาแชร์มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บเก๋ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ